ชาวกัมพูชาเห่อสนามบินใหม่ แต่บางคนดันไปเข้าใจผิดคิดว่ามันใหญ่กว่าสนามบินหลายๆแห่งในเมืองไทยซะแล้ว สนามบินนานาชาติแห่งใหม่ของกัมพูชาซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งมรดกโลกโดยห่างออกไปเพียง สี่สิบ กิโลเมตร ก็เรียกได้ว่าน่าตื่นตาตื่นใจของผู้คนที่นั่นชนิดที่ว่าสนามบินนี้แทบจะแตกกันเลยทีเดียว ใครกันจะไปคิดว่าการเปิดตัวสนามบินใหม่เนี่ยมันจะสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้คนที่นั่นได้อย่างมากมายขนาดนี้ โดยก็มีผู้คนนับพันเข้าไปเยี่ยมชมกันอย่างคึกคักจนเต็มพื้นที่ แต่เรื่องนี้เองในโลกออนไลน์ก็มีความคิดเห็นของชาวกัมพูชานะ บางคนก็เข้ามาแซวๆกันเองว่าโอ้โห พี่ๆจะเฉลิมฉลองอะไรก็อย่าให้มันอายเพื่อนบ้านจนเกินไปแล้วกันนะ บางคนก็แบบเขาตื่นเต้นกับสนามบินใหม่กันมากเลย มันก็เลยมีอะไรบางอย่างที่ดูดีใจจนเกินไปจนแบบว่าเพื่อนบ้านก็คงจะงงอะนะ แต่บางคนก็ยังมั่นใจในความคิดนะครับว่าสนามบินนานาชาติแห่งใหม่แห่งนี้เนี่ยมันใหญ่ได้มากกว่าหลายๆสนามบินในไทยซะด้วยซ้ำนะ เนื่องจากรองรับผู้โดยสารในตอนนี้นะตัวเลขคร่าวๆเขาบอกมาว่ามันเจ็ดล้านคนต่อปี และก็อาจจะขยายเพิ่มเติมไปอีก ความเห็นจากชาวกัมพูชาคนแรกครับก็บอกว่านี่จะเป็นสนามบินนานาชาติ และก็อาจจะเป็นสนามบินหลักของประเทศเราเลย มันจะช่วยส่งเสริมภาคการท่องเที่ยว แล้วก็กัมพูชาจะเติบโตในภาคส่วนนี้มากยิ่งขึ้น สนามบินที่ดีขึ้นกว่าสนามบินเก่า มันจะสามารถแข่งขันกับไทยในเรื่องของการท่องเที่ยวได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อน สนามบินใหม่อาจจะดึงดูดดูดีในสายตาชาวต่างชาติ ผู้คนอาจจะเข้ามาที่นครวัด และก็แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆได้ง่ายมากขึ้นกว่าสนามบินเก่า และก็มีเที่ยวบินมากขึ้นอีกทั้งสนามบินแห่งนี้นั้นใหญ่โตนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นมันใหญ่โตกว่าสนามบินในเกาะสมุยที่ประเทศไทยด้วยซ้ำ สนามบินตอนที่ผมบินไปที่เกาะสมุยนั่นน่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทำรายได้มหาศาลให้ไทยเลยนะ แต่สนามบินสมุยน่ะมันเล็กมากๆ รวมไปถึงถนนก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายตรงนั้น ตัวสนามบินนานาชาติแห่งนี้ของกัมพูชาดูลงทุนสูงกว่าหลายเท่าเลย สำหรับตัวเลือกนี้ผมก็ยกสนามบินที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยกันมาเปรียบเทียบนะจะเห็นได้ว่าของกัมพูชาณปัจจุบันสนามบินแห่งใหม่มันดีกว่าเขาแล้ว ในขณะที่ความเห็นถัดมาก็เข้ามาโต้แย้งโดยบอกว่า การแสดงออกถึงความดีใจที่ได้มีสนามบินใหม่ มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่อย่าลืมว่ามันก็เป็นข่าวออกไปในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะว่ากัมพูชามีสนามบินใหม่อย่างโน่นนี่นั่น แต่ผมคิดว่าคนไทยมาเจอภาพข่าวเนี่ย คนไทยอาจจะงงกันแน่ๆว่าชาวกัมพูชาจะตื่นเต้นอะไรกับสนามบินขนาดนั้น ผู้คนมากมายเข้าไปเยี่ยมชมจนล้นสนามบินถือว่าเป็นเรื่องที่ดูผิดปกติไปมาก มันไม่ใช่โครงการใหญ่ระดับเมกะโปรเจกต์แบบที่ประเทศอื่นๆเขาตื่นเต้นกัน ผมคิดว่าบางคนถึงขั้นจะมาเฉลิมฉลองกันในสนามบินเนี่ยมันก็เกินไปและอาจจะดูตลกในสายตาเพื่อนบ้านเอาได้ ส่วนเรื่องของการเปรียบเทียบที่คนพูดมา ผมคิดว่าน่าจะประเมินสนามบินในไทยต่ำไปนะ อันที่จริงคุณควรเปรียบเทียบกับสนามบินที่ใหญ่กว่านั้นขึ้นมาหน่อย สนามบินที่มีการลงทุนเยอะๆของไทยมีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสนามบินที่ภูเก็ต ผมคิดว่าอย่างน้อยๆเอาสนามบินนานาชาติที่ภูเก็ตมาเปรียบเทียบแล้วกันมันจะเหมาะสม มันจะคู่ควรต่อการเปรียบเทียบในโจทย์นี้ จะเห็นได้ว่าพอเป็นขยับขึ้นมาเป็นภูเก็ต มันก็ยังไม่ได้ดีไปกว่าพวกเขามากนัก แต่คุณดันยกสนามบินเกาะสมุยซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ ที่จำนวนนักท่องเที่ยวก็อาจจะไปที่เกาะแห่งนั้นก็กระจุกอยู่แค่เกาะแห่งนั้นแห่งเดียว มันก็ไม่อาจจะเอามาเปรียบเทียบได้อยู่แล้ว แต่การที่คุณเอาเกาะเล็กๆมาเปรียบเทียบเนี่ยมันก็ไม่แฟร์สำหรับพวกเขา เพราะว่าความเป็นเกาะมันมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ ต้องเข้าใจว่าเมืองไทยจะสร้างใหญ่กว่านั้นก็ได้ แต่ความเป็นเกาะมันมีข้อจำกัดทางด้านของพื้นที่อย่างที่ทราบ สนามบินภูเก็ตที่เป็นเกาะใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็เชื่อมโยงกับแผ่นดินใหญ่ จะเห็นได้ว่าพอเป็นสนามบินภูเก็ต สนามบินแห่งใหม่ของกัมพูชาเองก็ยังเป็นรองจากสนามบินภูเก็ตของพวกเขาอยู่ดี จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามามันชี้เห็นได้ชัด สนามบินภูเก็ตสามารถรองรับผู้คนที่เข้ามาได้มากกว่า สิบ ล้านคนต่อปี มันไม่ใช่ธรรมดาแล้ว และไม่ใช่แค่การทำเผื่อไว้ บางทีมันก็รองรับนักท่องเที่ยวได้ไม่พอซะด้วยซ้ำ ที่สำคัญคือมันมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจำนวนที่สนามบินสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับได้จริง มันไม่ใช่แค่สร้างเผื่อเอาไว้และอาจจะว่างเปล่า แล้วก็ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวตามจำนวนที่คาดไว้อะไรขนาดนั้น คุณต้องไปดูสนามบินในไทยในช่วงไฮซีซั่น แม้ว่าจะมีต่างชาติเข้ามาอย่างหลากหลาย แต่ทุกอย่างก็ยังคงราบรื่นกว่า ต้องรอดูกันต่อไปว่าพอเป็นสนามบินแห่งใหม่ในกัมพูชา มันจะราบรื่นได้เท่ามาตรฐานแบบที่ไทยทำหรือไม่ และสนามบินในไทยยังมีอีกหลายแห่งที่ทำได้ดีกว่า นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงสนามบินหลักอย่างสนามบินสุวรรณภูมิหรือแม้แต่สนามบินดอนเมืองในไทยเลย แทบทุกสนามบินในไทยพูดแบบไม่เข้าข้างตัวเอง พวกเขายังทำได้ดีกว่ามาก มันยังเทียบไม่ได้ มันเป็นมาตรฐานสากลไปแล้ว แม้แต่สนามบินภูเก็ตเอง สนามบินนานาชาติแห่งนี้ของกัมพูชาก็ยังต้องพัฒนาต่อไปเพื่อให้เทียบเคียงกับพวกเขาได้ ตอนนี้ผมคิดว่ามันมีแค่ความสดใหม่เท่านั้น ผมเคยไปทำงานบริการที่ประเทศไทย ดังนั้นผมจึงพูดได้จากการเดินทางในไทยบ่อยครั้ง ขณะที่ความเห็นถัดมาก็บอกว่านครวัดรอโอกาสนี้มานานแล้ว สนามบินนานาชาติอาจจะมีเที่ยวบินเข้ามาอย่างมากมายจากหลากหลายประเทศมากขึ้นกว่าสนามบินเก่า ใจเรียกว่าก่อนหน้านั้นก็ทำได้ดีอยู่นะ แต่มันยังไม่สะดวกเท่าที่ควร ตอนนี้น่าจะสะดวกมากยิ่งขึ้น และนักท่องเที่ยวต่างชาติ อาจจะไม่กังวลกับการเดินทาง ทุกอย่างยังเชื่อมโยงถึงสถานที่ท่องเที่ยวได้อย่างสะดวก แหล่งมรดกโลกในไทยในตอนแรกผมกังวลว่าพวกเขาจะเข้ามาตีตลาด และก็เป็นที่นิยมได้มากกว่า แต่พอมีสนามบินแห่งใหม่เปิดตัว ผมกลับว่าความคิดนั้นมันความกังวลหายไปเลย เพราะการเดินทางมานครวัดเองก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น แม้ว่าจะมีระยะทางการเดินทางอยู่บ้าง แต่การเชื่อมโยงมันต้องดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอย่างแน่นอน ไม่งั้นจะพัฒนาสนามบินขึ้นมาใหม่ทำไม ผมไม่เคยไปสนามบินต่างๆของไทยหรอกนะ เพราะว่ายังไม่เคยไปที่นั่น และก็ไม่เคยไปทำงานที่นั่นด้วย แต่พอได้เห็นการพัฒนาสนามบินใหม่ที่พื้นที่ของเรา มันก็รู้สึกดีใจนะสำหรับผม มันเป็นสนามบินที่ใหญ่โตมาก ขณะที่ความเห็นถัดมาก็เข้ามาตอบกลับบอกว่า จะเห็นได้ชัดว่าคุณคงไม่เคยเดินทางไปยังพื้นที่อื่นๆหรือประเทศอื่นๆโดยสายการบินดังนั้นผมไม่แปลกใจที่มีคนจำนวนมากที่ตื่นเต้นกับสนามบินเพราะมันคือการลงทุนอย่างมหาศาล แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรพวกเขานะการเห็นการพัฒนาในประเทศดีขึ้นผมคิดว่ามันก็ดูน่าตื่นเต้นเป็นธรรมดา แต่ผมเคยไปที่สนามบินสุวรรณภูมิมันยังเล็กมากเลยเมื่อเทียบกับสนามบินสุวรรณภูมิของไทย ของไทยน่ะมีการลงทุนมหาศาลมากกว่ามันเทียบเท่าระดับนานาชาติได้เลย มันใหญ่โตได้รองๆจากสนามบินที่สิงคโปร์เลยทีเดียว ในทางกลับกันต่อให้ไม่ต้องเทียบกับพวกเขานะสนามบินแห่งใหม่มันจะดีต่อการเดินทางต่อภาคการท่องเที่ยว แต่ถ้าจะมาพูดถึงเรื่องความใหญ่โตเพื่อนบ้านนะยังไปไกลกว่าเยอะเลย มันสามารถเทียบได้เฉพาะสนามบินตามหัวเมืองใหญ่ของไทยเท่านั้น อีกประเด็นที่สำคัญผมคิดว่า อย่าสนใจแค่ความใหญ่โตของสนามบินเพียงอย่างเดียวแต่ต้องดูที่ความคุ้มค่าของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาด้วย รวมไปถึงนักเดินทางอาจจะเข้ามาตามที่คาดหวังหรือไม่นั่นคือสิ่งที่ควรให้ความสำคัญเพราะไม่ว่าสนามบินจะพัฒนาใหญ่โตแค่ไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่เข้ามาใช้บริการมันถึงจะคุ้มค่าในการลงทุนในสนามบิน อันที่จริงจะเห็นว่านักท่องเที่ยวที่มานครวัด ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เยอะมากพอนะเมื่อเทียบกับสนามบินตามแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย ถ้าคุณเคยไปที่เมืองไทยจะพบว่าสนามบินยอดนิยมนั้นมีผู้คนมากมายเข้าไปอยู่ตลอดเลย อีกปัญหาสำคัญก็คือมันอยู่ห่างจากตัวเมืองในความคิดของผม มันอาจจะเป็นปัญหากับเรื่องของค่าเดินทางที่อาจจะแพงมากขึ้นในการที่จะเดินทางเข้าสู่ตัวเมือง คือมันอยู่ห่างจากตัวเมืองมากเลยสำหรับนักท่องเที่ยวอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น ผมคิดว่าสนามบินใหม่มันก็ดีนะแต่ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายแทรกซ้อนเพิ่มขึ้นมาอย่างแน่นอนเมื่อเทียบกับสนามบินเก่า ขณะที่ความเห็นถัดมาก็บอกว่า ไม่รู้จะตื่นเต้นอะไรกันกับสนามบินใหม่ซึ่งอันที่จริงผมคิดว่าคนที่ไปเยี่ยมชม ถ้าคุณไปดูเฉยๆนะผมก็ไม่แปลกใจหรอกแต่ถ้าคนที่ใช้สนามบินเก่าอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว มันไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเลย สนามบินแบบนี้มันมีอยู่ทุกที่แทบทั่วประเทศไทย เมืองไทยนะมีสนามบินแบบนี้อยู่หลายเมืองเลยทีเดียว ผมคิดว่าเพื่อนบ้านอย่างไทยนี่คงอึ้งแน่ๆ ที่สนามบินแบบนี้ผู้คนมากมายก็ยังแห่ไปดู มันใหญ่โตก็จริงนะแต่มันก็เหมือนสนามบินทั่วๆไปในไทย มันไม่ค่อยดูใหญ่โตอะไรมากกว่าเขาหรอก อันที่จริงถ้าจะเทียบระดับสากล มันต้องชูความเป็นเอกลักษณ์ในสถาปัตยกรรมมากกว่านี้ จะเห็นได้ว่าสนามบินใหญ่ในไทยพวกเขามีรูปปั้นที่แสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์ และประเทศก็มีสถาปัตยกรรมที่แสดงออกให้เห็นถึงความเป็นไทย แต่ขณะเดียวกันความทันสมัยก็ยังคงมีอยู่ด้วย ในอีกมุมหนึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้สนามบินเก่ามันก็สะดวกอยู่แล้ว แต่สนามบินใหม่เหมือนแค่ปรับปรุงใหม่ให้มันใหญ่โตสดใหม่เท่านั้น แต่จำนวนนักท่องเที่ยวจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากนัก นั่นคือการวิเคราะห์ในมุมมองของผม และจากที่คุณพูดถึงสนามบินเกาะสมุย คุณไม่ควรให้ความสำคัญกับความใหญ่โตของสนามบินเพียงอย่างเดียว เกาะสมุยเป็นเพียงเกาะเล็กๆ ถนนหนทางก็อาจจะไม่ได้ดีอะไรมาก นั่นคือความเป็นเกาะในแบบของประเทศไทย แต่อย่าลืมว่าเกาะแห่งนั้นเอง ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาได้อย่างมหาศาล แม้แต่เมืองท่องเที่ยวในกัมพูชาเองก็ยังคาดหวังว่าจะได้มีจำนวนนักท่องเที่ยวแบบที่เกาะสมุยของไทยทำได้ ผมไม่ทราบหรอกนะว่าพวกเขามีจำนวนนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ แต่พอคิดรวมๆกันออกมาจะเห็นได้ว่าจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวในไทยนั้นมันดูน่าอิจฉามากๆเลยทีเดียว เป็นใครก็อยากได้จำนวนนักท่องเที่ยวแบบนั้น มันจะสร้างรายได้ให้กับผู้คนได้อย่างมหาศาล สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ ถ้าผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ